สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับFC เสือฟองนะครับ ทางช่องยูทูบเบอร์หรือว่าทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็มีคุณยายท่านหนึ่งนะครับ แกได้ปั่นจักรยานมาก็มาขายขนมขนมอะไรนะครับ คุณยายครับ
ค่ะ ขนมวุ้นกะทิค่ะ
เป็นขนมวุ้นกะทินะครับอันละ10 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มันน่ากินมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รับอยากได้ไปขายต่อหรือว่าเอากำไรนิดๆเล็ก ๆน้อยๆนะครับ ทางยายก็ ติดต่อมาหาผมนะครับ ผมจะติดต่อไปหาท่าน ท่านขายไม่แพงนะครับ ราคาส่งก็10 บาทใช่ไหมครับ ราคาส่งก็อยู่ที่10 บาทนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์ inbox เข้ามาทาง Facebook หรือว่าทางยูทูบเบอร์ได้นะครับขนมอะไรนะครับคุณแม่
วุ้นกะทิค่ะ
ขนมวุ้นกะทินะครับอันละ10 บาทเองครับ กินแล้วไม่เป็นเบาหวานแน่นะครับ รับประกันอร่อยนะครับสนใจก็ ติดต่อยายได้นะครับ เบอร์อะไรครับคุณยายครับ
09522
09522
86
86
269
269นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค